โดยปกติตรวจสุขภาพแมวนะคะ จะตรวจตั้งแต่ภายนอกก่อน หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มดูจาก หน้าไปถึงท้ายเนาะ เริ่มแรกก็คือดู ตรวจตาเนาะ แต่การตรวจตาเบื้องต้นคือแค่ดูว่าเนื้อเยื่อตาบวมไหม เยื่อบุตาเป็นสีอะไร ในภาวะโรคแรกของที่เราเจอได้ง่ายๆเลยคือ 1. ภาวะเลือดออกในตา 2. คือภาวะโรคตับ เยื่อบุตาจะกลายเป็นสีเหลือง แต่ตัวนี้ยังดูขาวแล้วก็ปกติ โอเค จมูกชื้นไหม จมูกไม่ควรจะแห้งหรือเป็นแผล นะคะ ใบหูสะอาดหรือเปล่า เนาะ อันนี้ภายนอกสะอาด ทีนี้โดยหูเนี่ยอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ในการตรวจเพิ่มเติมก็คือ ที่สองหู เป็นแบบนี้ เราก็จะดูภายในหูน้องแมวได้ หูแมวจะไม่เหมือน คนเนาะ เยื่อบุแก้วหูของแมวจะเป็นลักษณะตัว L แต่การเช็ดหูจะช่วยทำเช็ดหูวันเว้นวัน หรือ 2 วันครั้งจะช่วยทำความสะอาดหูแมวได้ดีเฉพาะในแมวพันธุ์หูพับ ทีนี้ข้อเสียของการที่แมวเป็นลักษณะเยื่อบุแก้วหูเป็นตัว L เนี่ย นั่นหมายความว่าถ้าแมวเกิดการติดเชื้อ หรือแม้กระทั่งเป็นหูอักเสบจะรักษาได้ยากกว่า แต่ข้อดีคือทำให้เช็ดหูแล้วไม่โดนเยื่อแก้วหูค่ะ ถัดมาเราก็คลำตามตัว โดยดูตามแนวขน ช่วงนี้ผลัดขนไหม แมวในช่วงหน้าร้อนอาจจะผลัดขนได้เยอะหน่อย ก้นสะอาดไหม ตามลำตัว โดยปกติแมวค่ะ จะมีการแต่งตัวของตัวเอง เรียกว่า grooming ตลอดเวลา สะอาดไหมเอ่ย ตามลำตัวมีแผลไหม โดยส่วนมากแมวค่ะ ถ้าเป็นแมวจรหรือแมวเลี้ยงนอกบ้านอาจจะมีบาดแผลที่ซ่อนอยู่ก็ได้แล้วกลายเป็นฝีในเวลาต่อมา ดูช่องปาก ช่องปากนะคะ โดยปกติจะต้องเหงือกชมพู ขอบเหงือกไม่แดง สะอาด นะคะ มาถึงขั้นตอนการชั่งน้ำหนัก น้องแมวนี่อยู่ที่ 3.24 กิโลกรัม ขั้นตอนต่อมาเราก็จะคลำ ต่อมน้ำเหลืองนะคะ เราคลำต่อมน้ำเหลืองก่อน การคลำต่อมน้ำเหลืองจะเป็นประโยชน์ในการตรวจวินิจฉัยภาวะติดเชื้อ ขั้นตอนแรกๆเลย หรือบางครั้งแม้กระทั่งการที่แมวมีมะเร็งอยู่ติดอยู่ที่อวัยวะภายใน จะทำให้ทราบผลได้ก่อนด้วย คลำอวัยวะตัวนี้ไม่อ้วนมากเพราะฉะนั้นก็จะคลำอวัยวะภายในได้เช่นตับ ไตการตรวจสอบระบบประสาทของแมวง่ายๆโดยปกติในสัตว์ถ้าเราดึงเท้าเขาจะดึงกลับ ทันทีอันนี้ภาวะปกติ ขั้นตอนต่อมาก็คือฟังเสียงปอดแล้วก็ ทางเดินหายใจรวมไปถึงทางเดินอาหารด้วย การฟังปอดหรือว่าการฟังหัวใจเป็นประโยชน์อย่างมากในการวินิจฉัยโรคหัวใจหรือแม้กระทั่งโรคปอดขั้นต้นก่อนที่จะนำไปสู่การเอ็กซเรย์ค่ะ คลำท้องหลังจากที่เราฟังคำไปแล้วเนาะจริงๆน้องแมวตัวนี้ไม่มีภาวะปวดท้องหรือว่าภาวะเกร็งอะไรเลย เสียงปอดหายใจดีเสียง หัวใจเต้นปกติดีค่ะแต่ว่าแมวอะค่ะอาจจะมีภาวะหัวใจแทรก หัวใจ ซ่อนอยู่ก็ได้ โดยเฉพาะในแมวที่แสดงอาการ ปกติ ไม่แสดงอาการหอบเหนื่อยง่ายเหมือนน้องหมา แต่ทีนี้มักจะแสดงอาการได้ในกรณีที่ช็อกตื่นเต้นกลัว เช่นอาบน้ำหรือแม้กระทั่งก่อนการผ่าตัด เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแมวพันธุ์เช่นเปอร์เซียหรือแม้กระทั่งเมนคูนหรือแม้กระทั่งแมวพันธุ์ใหญ่อื่นๆ ที่มีความเสี่ยงแนะนำให้ตรวจโรคหัวใจก่อนที่จะทำการผ่าตัดแม้กระทั่งการทำหมัน โดยปกติการตรวจสุขภาพแมวแนะนำให้ตรวจอย่างน้อยปีละ1ครั้ง ถ่ายพยาธิอยู่ที่ 6 เดือนถึง 1 ปี ขึ้นอยู่กับความถี่ของการให้อาหาร เช่นบางตัวกินบาฟก็จะแนะนำให้ถ่ายพยาธิที่ประมาณ 3-6 เดือนค่ะ ทำวัคซีนเป็นประจำทุกปี มีการหยอดหลังป้องกันเห็บหมัดไรในหู ถ้ามีไรหูหรือไรผิวหนังไรขี้เรื้อน น้องแมวจะแสดงอาการคันชัดเจน อย่างน้องแมวตัวนี้ ได้รับการป้องกันวัคซีนเป็นประจำทุก1ปี ตรวจสุขภาพทุกปี มีการหยดยาป้องกันไรขี้เรื้อน ไรหู และมีการถ่ายพยาธิทุก6เดือนค่ะ ส่วนโรคอื่นๆที่ถ้าต้องการตรวจเพิ่มเติมเช่น ภาวะไต ตับ นิ่ว อาจจะต้องมีการเอ็กซเรย์หรือการตรวจเลือดเพิ่มเติม